ค่ะสวัสดีค่ะ
จอด
ขอต้อนรับสู่ช่องโบว่าก็ดีนะ
เราถอยรถไปจอดตรงนี้แล้วกัน
วันนี้จะพามาชมคลิปบรรยากาศการทำบุญของญาติๆนะคะ ญาติๆและเพื่อนๆของญาติๆ <laughs> รวมตัวกันที่สำนักสงฆ์ ที่ร้านสำนักสงฆ์อะไรอะ ที่ร้านสำนัก
สำนักสงฆ์วัด ภูผาถ้ำเจริญสุข
ผาถ้ำเจริญสุข
แม่วัดอะไรแม่
ไม่รู้จำไม่ได้โอ้กำมังก็ไม่เจ็บ
ทำนก
โอ้ยมันตกเต็มเลยโอ้ยเสียหายมากของ ที่ตากากไม่มี แล้วแม่ก็มา
สถานปฏิบัติธรรม สถานปฏิบัติธรรมถ้ำภูผาเจริญสุข
อืม
สถานปฏิบัติธรรมถ้ำภูผาถ้ำ <laughs> สถานปฏิบัติธรรมถ้ำภูผาธรรม โอ้โห สถานปฏิบัติธรรมถ้ำภูผาธรรมเจริญสุขค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลย ร้านส้มตำค่ะ เดี๋ยวจะขาย
ปกติมันก็ชูขึ้นเลย
ใส่ FC กับ
เดี๋ยวแมตช์หน้าใหม่แมตช์หน้าใหม่
ใช่ รอบหน้า
นู่นนะ อีก2 ปีอะค่อยคุยกัน
โอ้งวดหน้าที่จะมาเอาอะไรหนักหนาเนี่ยงวดหน้า
โตพอดีอะ
งวดหน้าก็มาแล้วพี่ งวดหน้า
บอกว่าหน้าถูกหวยเองเหรอ
เออมันถูกสิ
สวัสดี อันนี้ไม่ใช่อาหารนะ อันนี้คือกล้องกินไม่ได้ ไม่ต้องกระโดดลงมาล่ะ
ให้ดูไหนดูทีวีป่ะ มีให้ดูใช่ไหม
ทำอะไรอยู่เหรอ ดูไม่รู้เลยค่ะ ช่วยบอกหน่อย
อ๋อดูไม่ออกเลยใช่ไหม
ดูไม่รู้เลย ช่วยบอกให้รู้หน่อย
อ๋อดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่
ไม่รู้เลยใช่
โอ้โห
<laughs>
สั้นเลยฮะ
คุณโลด up to you
จะได้เอาง่าย
จากนครสวรรค์ มาทำอะไรครับวันนี้ โอ้มาตัดผมเหรอ
บอกดิ เออต้องให้ผู้จัดการส่วนตัวคุยให้ คุยให้พี่หน่อย โอ้โหแต่เหงื่อออกนี่แหละ มาถ่ายมาก
ไปใกล้จังละโบ
ฮะ เหงื่อนี่แหละ
เออทรงนี้เทตัวอย่างทรงเนี้ย ไม่ตัดเหรอเลย
ต้องสูง
ตัดทรงอะไรคะ
ลองทรงสูงครับ
ลองทรงสูงนะคะ
แบบบนไม่ออกครับ
ค่ะ
โอ้น้อยว่ะแล้วตัวนี้ตัวช่างเลย
โบว่าก็ดีนะ
บอกว่าก็ดีนะช่วงนี้ชื่อว่า
โบว่าตัดผมดีนะ
แน่หอมดีจังเลยช่างคนนี้ ช่างคนนี้ตัวหอมจัง
จริงเปล่าจริงเปล่าไหนดมดิ
นู่นน่ะไอ้นู่นน่ะพี่
เออไปขโมยของเขาได้ไหมอ่ะ
มาแล้ว
พี่ต้อมนะเอาสกู๊ปใหญ่
ไอ้อย่าดึกยายไปเอาไอ้ติมยืมเอาอันนั้นน่ะไม่ต้อง ที่ตักได้เลยน่ะ
<laughs> มีเกาหลี4คน
ไปสี่คนเลย
ที่นี่มีเกาหลีด้วยนะ ที่นี่มีแต่เด็กเกาหลีค่ะ หน้าตาดี ขาว มีแต่ขาวๆ ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงนะคะ ต่อแถวรับประทานอาหารกันแล้ว วันนี้มีราดหน้า ไก่ทอด ส้มตำ น้ำแดง ข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวอยู่นี่เอา ใครเอาตำไทยตำปูปลาร้าบอกนะลูกนะ เอาอะไรลูกตำไทยหรือปูปลาร้า
ก็ตำ
ตำนู่นคนนู้นปูปลาร้าค่ะ เอาอันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอานี้คะ เอาปูปลาร้านะคะ
ปลาร้าอร่อยจ้ะ
โอเคค่ะข้าวเหนียวตรงนี้นะลูกนี่ เอาไหนคะเอาตำไทย โอเคค่ะเอาข้าวเหนียวนะคะเอาอะไรคะตำไทยหรือปูปลาร้าคะ
ไหมหนู
ปูปลาร้าเหรอคะ โอเคค่ะ ใส่ไหนลูก ใส่นี่เนาะ โอเค เอาอันไหนคะตำไทยกับปูปลาร้า เอาตำไทยหรือปูปลาร้าคะ
แน่นอนแน่นอนใช้ได้
Happy birthday 1 2 3 พี่แฮปมีอะไรคุยกับน้องก่อน เชิญครับ ครับพี่แจงนะครับได้มากับ สามีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆซึ่งมาดูพวกเราเพียงไม่กี่อาทิตย์เองลูกนะแต่แล้วก็ไปช่วยกันจัดมานะครับเอาของมามอบให้พวกเรา วันนี้มีอาหารมากมายนะครับ มาให้พวกเราได้ทานกัน เดี๋ยว เชิญพี่แตนพูดอะไรน้องๆหน่อยเชิญครับ
ก็ เห็นน้องๆนะคะที่ตามเพจอย่างเงี้ย ก็คือ ไม่รู้อะค่ะ เห็นน้องๆแล้วก็อยากให้น้องๆมีอาหาร อร่อยอร่อยกินกันนะคะ พอมาวันนี้ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็อิ่มใจค่ะ ใช่ค่ะ
เย้
เอาตัวแทนตัวแทน ตัวแทนตัวแทนกับคนในก้าวไหน ไปเชิญ
เนี่ยพร้อมตั้งนานทุกคนเป็นมือ
หาไปโน้นหาไปโน้นหาไปพี่
ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายดิวัฒน์วิราชสุงไกครับผู้ผมก็ไม่มีอะไรจะไม่ครับแค่คำบอกคำสัญญาครับผู้ผมขอสัญญาจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนครับต่อไปจะไม่เป็นที่เดือดร้อนของสังคมครับ และพวกผมก็ขอให้พี่ป้าน้าทุกคนที่ได้มาเลี้ยงอาหารในมื้อนี้ และนำของมาบริจาคพวกผมในวันนี้ปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นครับและขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ1 2 3
ขอบคุณค่ะ
เราย่นออกไปหน้าหน่อยย่นไปหน้าหน่อยเดี๋ยวให้พี่อยู่ข้างหลังมาถ่ายรูปกับพวกเราย่นไปหน้า อาชีพเลยที่กันมา
ตายแล้ว
ไม่รู้ถามพระอาจารย์จะฝั่งนู้น1 2 3โอเค
ธรรมบารมีสังฆบารมีด้วยอำนาจแห่งกุศลบุญญาราศีบุญบารมีทานบารมีและคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วจงรวมมาเป็นตบะเดชะส่งผลให้ท่านทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดแล้วจงสำเร็จ จงสำเร็จและจงสำเร็จสมความมโนรสสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุโมทนาบุญลูกสาธุสาธุขอบคุณขอบใจมากลูกสาธุสาธุ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย